สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนูนา หนูนาพาไปดูนะคะแม่นมเปรี้ยวนะคะหนูนาก็ มาอยู่ที่นาลุงนะคะ การสร้างองค์ปู่ก็ดำเนินการต่อ นะคะเมื่อเดือนที่แล้วก็ สร้างนะคะสร้างเดือนนี้ก็ได้เยอะนะคะได้เยอะแล้วใกล้จะเสร็จแล้วส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ศาลาธิดาเศรษฐีก็มีมาเพิ่มสองนี่โอ้โหนี่คือความเปลี่ยนไปนะคะความเปลี่ยนไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วมาถึงตอนนี้นะคะ ดอกดาวเรืองก็เต็มขอบสระแต่น้ำลดลงนิดนึงนะคะ ครัวของลุงก็มีกระสอบข้าว กระสอบข้าวเต็มเลยนะคะกระสอบข้าวที่เก็บเกี่ยวขึ้นมาจากขึ้นมาจากท้องนาของลุงนะคะมาดูความเปลี่ยนแปลงของหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีเสียงรำเสียงดนตรีอยู่กลางทุ่งนาบ้านของลุงถูกยกขึ้นสวยๆสูงๆนะคะโอ้โหสวยงามเลยค่ะสวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา น่าจะ เจ็ดนาฬิกาแล้วหนูนาก็จำไม่ได้ว่ากี่นาฬิกาแล้วนะคะ หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีโดยประมาณ โอ้นี่ถ้าเป็นห้องน้ำลุงอ๋อห้องน้ำลุงมาสร้างตรงนี้ อ๋อตอนแรกหนูนาคิดว่าจะสร้างทางนี้เนอะ บ้านบ้านพ่อฟื้นนะคะโอ้โหบ้านพ่อฟื้นได้อยู่แล้ว บ้านน้องแอนก็เข้าอยู่แล้วนะคะ บ้านแอดชิดบ้านแอดชัย โอ้ ทุ่งนาลุงมีเสียงดนตรีนะคะเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วเมื่อสองสามวันนี้ แม่ดาแม่ถินป้าไทยบ้านกำลังมัดข้าวอยู่นะคะ ที่ทุ่งนาทางนี้นะคะ นี่นะคะต้นไม้ต้นกล้วยโอ้โหขึ้นงามเลยนะคะต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็งาม วินี่ดอกอะไร ดอกไม้นะคะดอกไม้ อุ้ยต้นแคก็งามมากเลย อันนี้ก็กำลังงามนะคะ กอ กออะไรกอตะไคร้ก็กำลังงามเช่นเดียวกันนู่นนะคะสามสาวนะคะสามสาวกำลังมัดก้าอยู่ทุ่งนา กลางทุ่งนานะคะ สาวๆกำลังเก็บข้าวนะคะเก็บข้าวเก็บข้าวที่เกี่ยวแล้วเอาตอกมัดนะคะ เอาตอกมัดข้าวที่เกี่ยวแล้วนี่แม่ดาอยู่ข้างบน แม่บุญถินกางเกงเหลืองๆนี่นะคะ ป้าไทยบ้านเสื้อสีชมพูหมวกแดง เก็บข้าวเก็บข้าวมัดข้าวค่ะมัดข้าว ทุ่งนาทางโน้นก็เกี่ยวก่อนแล้วตอยุบหมดแล้วนะคะ โอ้โหมีลานมีลานข้าวด้วยนะคะมีลานข้าวอยู่ที่นี่ด้วย เก็บแล้วพี่นิก พี่นิกครับพี่นิก สวัสดีพี่นิกครับแกงหางดิกๆเลย พี่นิกพี่นิกรูปหล่อ รูปหล่อถูกมัดอยู่ ป้ารอรอใหญ่รอใหญ่นี่รอเล็ก รอเล็กมาแล้วทักทายทักทายลูกทักทาย ทักทายครับ ทักทายทักทายครับพี่นิกครับน้องเล่นด้วยนะครับ ให้หล่อเล็กเล่นด้วยนะครับพี่นิกครับ นมเปรี้ยวเองครับพี่นิกครับขอเปรี้ยวเล่นด้วยคนนะครับหล่อกลางมาแล้ว หล่อกลางน้องลาเต้นี่น้องลาเต้โอ้โหสามหนุ่มเจอกัน มีพี่นิกนะคะหนุ่มใหญ่ลาเต้หนุ่มหล่อกลางหนุ่มน้อยแต่หล่อกลางหนุ่มเปรี้ยวหล่อเล็กนะคะอืมหนุ่มเปรี้ยวยอมหนุ่มเปรี้ยวยอมนั่งเฝ้าเลย นมเปรี้ยวยอมแล้วครับนมเปรี้ยวนั่งเฝ้าเลยพี่ลาเต้ ลาเต้ลาเต้ลาเต้เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน หล่อใหญ่หล่อกลางหล่อเล็กนะคะสามหนุ่มเลย สามหนุ่มรูปหล่อเล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันครับผมโอ้วันนี้ประชันความหล่อกันแต่เช้าเลยนะคะ หนุ่มๆหนุ่มๆประชันความหล่อกันแต่เช้าเลย อ่าลาเต้นะคะลาเต้หมาลังอานหมาชาวบ้านนะคะนี่ มีเจ้าของนะคะน้องมาเล่น น้องมาเล่นที่นี่ อืมพี่นิกพี่นิกอ่าไม่ได้เจอน้องนานนะน้องก็ไม่ได้เจอพี่นานนะคะ เล่นด้วยกันก่อนนะครับ เล่นด้วยกันก่อนนะครับลูกครับลูกๆหนุ่มหล่อทั้งหลายเล่นด้วยกันก่อนนะครับอืม ยังไงเปรี้ยวยังไงลูกยังไงลาเต้กินนะคะ ลาเต้กินอาหารเม็ด พี่หล่อนี่พี่หล่อใหญ่อยู่นี่หล่อเล็กหล่อเล็กไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก็คุ้นเคยกันเดี๋ยวก็จำกลิ่นกันได้นะคะให้ดมดากกันสักหน่อยนึงก็จำกลิ่นกันได้แล้ว ยังไม่ได้ดมดากกันเลยอ่าฮะ อ่าไปพี่นิกสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งพี่นิก พี่กี้ พี่นิก พี่นิก เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอ่า ลาเต้ลาเต้ลาเต้ ลาเต้รูปหล่อโอ้เปรี้ยวมาหาแม่ <laughs> เปรี้ยวมาเรียกร้องความสนใจเปรี้ยวมาอ้อนแม่ อ้อนแม่ใหญ่เลยพี่นิกให้เล่นด้วยอยู่ครับ <laughs> พี่นิกน่ารักจังเลย เนี่ยลาเต้ลาเต้โอ้โหกินใหญ่เลยลาเต้เอ้ย ไปเราเดินหน้าไป เดินหน้าต่อลูกมา ไปเปรี้ยวมามา ตะวันขึ้นแล้วนะคะเราจะเดินหน้าต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปช่วยงานเนาะ อ้าวไปไงแวะทำไมล่ะลูกปะ ไปทางโน้นโอ้โหวิ่งใหญ่เลยหนุ่มเปรี้ยว อุ้ยห้องน้ำมีต้นไม้ล้อมรอบสวยมากเลยนะคะ คล้ายกับที่จัดสวนการจัดสวนในในปั๊มน้ำมันใหญ่ๆเนาะ สวยมากๆนะคะห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำทรงโมเดิร์นนะคะสวยมากเลย มีสี่ห้องนะคะ เราจะเดินไปที่ ทุ่งนา ไปที่ทุ่งนาก่อน ชมดอกไม้ดอกดาวเรือง ที่นี่โอ้โหรอบขอบสระ รถเรียบร้อยนะคะ สดใสสวยงามมาก สีทองสีเหลืองนะคะ สีเหลืองหวานเหลืองอ่อน องค์ปู่ พี่อันนี่อยู่โซนโน้นนะคะ ไปกันค่ะ เราไปทุ่งนากันนะคะ เอา